ถ้าจินนี่วีสลีย์มีแข่งควิดดิชนัดสำคัญที่ต้องเจอกับสลิธีริน แต่ดันเป็นวันนั้นของเดือนพอดี หรือตอนที่เฮอร์ไมโอนี่ต้องนั่งอ่านหนังสือสอบวพรสในห้องสมุดทั้งวัน แต่กลับปวดท้องเมนส์จนแทบจะร่ายคาถาไม่ออก แม่มดอย่างพวกเธอรับมือกับวันนั้นของเดือนกันยังไง ถึงแม้ว่าการมีประจำเดือนจะเป็นกระบวนการทางชีววิทยาที่แม่มดต้องเจอเหมือนกับมักเกิล แต่ด้วยความช่วยเหลือของเวทมนต์ทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่จัดการได้ง่ายกว่ากันคนละโลกเลยค่ะ ตั้งแต่การใช้น้ำยาเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดและปรับอารมณ์ การใช้คาถาทำความสะอาด Scourgify เพื่อจัดการเรื่องความสะอาดได้อย่างหมดจด หรือใช้คาถาอันตรธาน Evanesco คาถาที่ทำให้สิ่งของหรือคราบเลอะต่างๆ หายไป นี่คือคาถาที่ช่วยแม่มดผ่านช่วงที่มีประจำเดือนได้อย่างดีเลยค่ะ นอกจากนี้การใช้น้ำยาเพื่อควบคุม และวางแผนรอบเดือนได้อย่างแม่นยำก็สามารถทำได้ค่ะ ทั้งหมดนี้ทำให้แม่มดสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข และเต็มที่ในทุกๆวันของเดือนเลยค่ะ